เพื่อนเข้ามาแล้วนะเพื่อนเข้ามาแล้วนะถอยก่อน
เอางี้มึงสองคนไปยืนอุ้มกันแล้วเสร็จแล้วค่อยเข้าไฟ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมาแล้ว
มันชนแล้วมันชนแล้วมันชนแล้ว
ชนดิชนดิเฮ้ยอย่ากระเติกใจเย็นโฟกัสเดี๋ยวกูบอกให้ลงตรงไหน
ค่อยๆเล่นเพื่อนชิว
ปืนปืนมึงยิงก่อนกลางไฟมึงก็เล่นยิงก่อน
มันน้อยจังวะ
ไม่ไม่น้อยพี่ไม่น้อยไม่น้อยไม่น้อยเยอะเยอะเยอะมันมันสองฝั่งเลยแซนด์วิชเรา
โฟกัสคันเดียวดิโฟกัสคันเดียว
กลางแม็กสีแดง
คันไหนทุนบอก
แม็กแม็กสีแดงพี่เอาได้ปะ แม็กแค่แดงเออแค่แดงอะไรแค่น่ะอะไรแค่
แดงทุนอะไรแค่แดงทุน
บังคับลงบังคับลง
พี่หลอดไม่มีตังค์พี่หลอดกลับมาไม่มีตังค์
จะดับแล้วฟังผมหน่อยแล้ว
พวกเราหรือพวกมันวะคันที่ความอ่ะ
จะดับแล้วจะดับแล้ว
ผมชนหน่อยชนหน่อยเล็ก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 
อะไรแค่จะดับแล้วนะมามามาหน่อยมา
แดงแล้วแค่แดงหลังธนาคารแล้วแค่แดงหลังธนาคาร
แล้วแค่แล้วแค่ตกแล้วแค่ตกแล้วพังแล้วพังแล้วพังพัง
พังโลพังโลพังโล
อย่าชนอย่าชน
เออ
ธนาคารนั้นธนาคารนั้นแรกเลย
เราแยกวงนะตอนนี้
มันรวมดิใครยิงตัวแยกอ่ะ
มึงฟังดิ
เปิดเพลงเฮียอะไรวะ
เฮ้ยอะไรแค่จะพังแล้วชนดิ
แอนดำมันจะพัง
เนี่ยเนี่ยมันมีคนตกคนนึง
เยี่ยมโดนชนมาข้างนอกนะแล้วตรงรั้วหลัง
คนตกตรงไอ้นี่
ไอ้เมเจอร์ขึ้นหารถ
นาโนมันจะพังแล้วนาโนมันจะ
สวยสวยได้ได้ได้ตัวหลุด
ผมผมครับผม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 
ชนชนชนยิงยิงยิงดิมันซ่อมรถอยู่น่ะ
นาโนนาโนแดงแล้ว
เฮ้ยมาแตงมาแตงมาแตงแดงมาแตงมาแตงดำแดงมาแตงดำเปิดลำโพงอ่ะอู้ไข่ไว้เหี้ยเสียงอาทิตย์หาย
ไอ้ตรง
ว้ายขวานตุ้ย
เงียบเงียบเงียบ
เอ้ยมันมีคนแคสคนนึงนะ
ไอ้รถกูจะพังเพื่อนลงตรงไหนตังหน่อยกูอยู่หน้าธนาคารเลย
หน้าธนาคารก็ได้
หลังธนาคาร
หน้าธนาคารได้เพื่อน
หน้าธนาคาร
หน้าธนาคาร
นาโนมาดิเบอร์นาโนมาดิเออมัน
ลงลงลงซ้ำคนนึงดิลงซ้ำคนนึงดิ
กูลงแล้วกูลงแล้ว
ลงได้นะเซตไม้เซตไม้ลงได้นะ เซตไม้ลงเลยเซตไม้ลงเลย
เฮ้ยไทยคานมึงมึงไล่ไทยคานหน่อยดิไล่ไทยคานอยู่เห็นบ้างเพื่อนกลางไฟอ่ะ
ลงลงลง
เอ้ยยิงให้เพื่อนหน่อยดิยิงให้เพื่อนหน่อยมันจะขึ้นรถ
ไทยคานจะพัง
เซ็นไม้ลงเซ็นไม้
ไทยคานพังไทยคานพัง
มันตกเยอะมากนะเบอร์นาโน
ลงเลยเซตไม้เซตไม้ลง
เบอร์นาโนมัน
ไปยิงให้
ยิงยิงหัวเขียวให้เพื่อนหน่อย เอาตัวไปเอาตัวไปยิง
โอ้โหโอ้โห
เล่นเล่นไหว
โอ้โหโดนกูบาน โดนกูบาน
คุยอะไรเหี้ยแก๊งแตก
เอาศพเพื่อนหน่อยศพเพื่อนหน่อยเอาเข้าธนาคารหนึ่งคนเห็นปะ
ไอ้น้องนี่แค่เริ่มแล้วน้องไปไหวไหมเป้าดวงเนี้ยน้องน้องชาย ไหวปะเฮ้ย
จับแม็กว่าไป
กำลังไปพี่กายใจเย็น
จงจงสามเดจง
กดไว้เดี๋ยวหนูทำให้
มีคุยมึงไอ้สัตว์มีคุย
ซ้ายทางซ้ายหน่อย
หลบเพื่อนกูต้องซ่อมต้องซ่อมต้องซ่อม
เอ้ยมาแก้เฮียหน่อยดิทางเข้าอ่ะฮัลโหลมีใครมีใครมีใครว่าไหม
เฮ้ยมันยิงนะน้องกูพี่
ข้างนอกหน่อยเอาข้างนอกหน่อย
ตายอีกไอ้กระจอก
เอาปีเตอร์หน่อยปีเตอร์หน่อยคนนึงเอาปีเตอร์หน่อยคนนึง
ตายอีกเนี่ยไอ้กระจอกเอ้ย ไหวปะวะไอ้น้อง
เอาเพื่อนกลางไฟหน่อยเอาเพื่อนกลางไฟหน่อย
เบรกเอาอย่าง
ไอ้บ้าน
อุ๊ย
กูไวป่ะหมูกูไวป่ะ ถือว่าไวนะ
เฮ้ยมันกากจังวะไอ้เหี้ยไดมอนด์เฮดไอ้เหี้ย
อย่างนิ่มอ่ะ
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนลงเอาเพื่อนเอา
เพื่อนหน่อยลงเอาเพื่อนหน่อย
หายเพื่อนหายเยอะเพื่อนหายเยอะ
เพื่อนไหนสี่นะเพื่อนไหนสี่เพื่อนไหนสี่
เพื่อนหายเยอะเอาเพื่อนหน่อยเฮ้ยเพื่อนตายอยู่ไหนเฮียมึงไม่อุ้มกันเลย
ตายเยอะ
เห็นปะเนี่ย
เอาเพื่อนเอาเพื่อน
สีดำเนี่ยรถ
เพื่อนไหนสามเพื่อนไหนสาม
สวยหลอดเพื่อนได้สองไม่เป็นไรได้สองไม่เป็นไร
จับมา
ไม่เป็นไรหลอดถือว่าคุ้มเพื่อน
แตงขาวอยู่
ธนาคารหยิบศพมันเข้าธนาคาร
เอาเอาศพเข้ามาหน่อย
มาแตงมาดับมาแตงมาดับพี่หลอดพี่หลอดแต่ระวังชุบออนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยจะโดนชุบออวะ
เราจะโดนชุบออนะ
มันมุดมันมุด
เฮ้ยเฮียเฮียตัวลั่นนี่ว่ะไอ้ตัวลั่นตัวลั่น
เอาศพออกมาเอาศพออกมากลางถนนดิลง
ปืนมารถจับจับ
แล้วก็ถือศพเปลี่ยนปืน
ดูคติมาหน่อยปืนมารถจับดูคติหน่อยอยู่หลังธนาคาร
ศพออกรสวย
เอาศพมากองจะ
อย่าศพไปกองธนาคารออกมาออกมาออกมา
ใหญ่มันชุบอ
ศพออกมาศพออกมา
ไม่มึงเอาศพออกมาตรงธนาคารไหนเฮียมาดึงศพมาเลยออกมากลางถนนเนี่ยกลางโลกไปเนี่ย
ไม่บอก
ศพไว้
ลงเลยดึงลงเลยปืนปืนปืนขึ้นรถหน่อยเพื่อน
ปืนปืนรถวงนอกมันเยอะ
ฮัลโหลเพื่อนจับจับดูคติหน่อยจับดูคติหน่อย
ปืน
ฟังกูก่อนเพื่อนไปเอ่อในในธนาคารมีกี่ศพบอกเพื่อนด้วยเหลือกี่ศพ
ศพพอเอาไว้แค่สองศพพอ
โอเค
พยายามเอารถออกแบบ
วงนอกมันเยอะมากเลย
มาถือมาถือศพหน่อยดิศพ
มึงเห็นมึงเห็น
ไปพยายามซ่อมรถหน่อยซ่อมรถหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวมาลงใครก็ได้มาลงดิตกแล้วตกแล้วตกแล้วลงเลย
มันดันได้แบบว่าถ้ารถพัง
กูลอยกูลอยกูกระเด็น
คนนึงใครก็ได้ใครก็ได้มาเออไอเจอเจอสาม
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าศพกองเยอะอย่าศพกองเยอะ
ปืนปืนปืนดันรถตัวเองออกจับปืนวงนอกมาดิ
มันพี่หลังหลังบ้านบ้านเรามันมันมัน
ตายแล้วตายแล้ว
โจพี่โจมัน
แม็กแม็กดำแม็กดำคันนึง
ดำมันดำมัน
แม็กดำนะแม็กดำวนอยู่วนตกแล้วตกแล้วตกแล้วตก
เออแป๊บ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 กู
ทำเลยทำ
ซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลย
ไอ้เหี้ยรถกูกลับมาพังคืออะไรวะ
แปดมาหลุดนะอาแปดมาหลุดนะ
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
อะไรวะกูยังไปอุ้มเวลากูยังไม่เสร็จเลยชนะแล้ว
มีศพนึง
พี่พี่พี่
แปดขาวใครวะ
ปืนตรงไหนอีกปะ
เบรกเบรก
เขามีปืนวนเมื่อกี้
ใครอ่ะพี่ครับใครอ่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยน่ะ
ไปส่งด้วย
เฮ้ยนี่เห็นเห็นหน้าดำมันนี่ดำมันนี่ไอ้รถแดงเนี่ยเอามานี่
ไอ้ไอ้แถบแดงอะแถบแดงอะแถบแดงอะติดรั้วอยู่ติดรั้วอยู่เห็นปะทางออกข้างหน้าเหินออกไปแล้ว
เออพี่ฟังนะอาแปดผมนะ
ผมไม่โดนหรอก
ไอ้ไฟเป็นไงบ้างผมได้ตัวหลุด
ไล่เยอะมันต้องไล่เยอะเพื่อน
ศพเปลี่ยนปืนถือศพเปลี่ยนปืน
ศพหน่อยเอาศพหน่อยนะเอ้ยศพเหลือเต็มเลย
ถือเลยน่ะ
ลงมาหน่อยเพื่อนลง
ข้างหลัง
ลงมาหน่อย
หลังบ้านดีพีเคหน่อย
มาเลยกลับมาเลย
ไอ้สัตว์ตัวไหนแม่งชนกูวะ
มีอะไรมีอะไร
เฮ้ยเข้าเข้ามามามา
ตัวหลุดตัวหลุดตัวหลุดบางบอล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 สามคนสามคน
ไทคันไทคันมันสีดำนะ
ไล่ก่อนเพื่อนไล่ไล่ไล่
เห็นเปล่ามันมานะไทคันดำ
แต่วะ
โดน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 
ธนาคาร
ซ้ำ
ซ้ำหน่อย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 
แตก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 เฮ้ยตรงเฮ้ยตรงกูมีสองเคสทางทางออกทางเออบ้านซิกซิก
ใครใครเอาอาแปดไหมผมเอาให้
แตกเพื่อนแตก
เอาศพเอาหน่อยเอาศพเอาหน่อย
ดูศพหน่อย
กูแม่งคมจัดเลยวะ
เฮ้ย
มันลอยมันลอยกัน
เต็มเลยมันไม่มี
ไอ้เหี้ยวงนอกมึงแบ่งกลับมาหน่อยดิไอ้เหี้ย
มึงอย่าอยู่บนรถเยอะเพื่อนมาถือศพเร็ว
ควยมันรับไอ้เหี้ยมันได้จุ่มออกนะเว้ยออกแล้วน่ะตัวนึง
นั่นน่ะพี่ที่ขับผ่านใช่มันปะ
เอา
แม่งรอดได้ไงวะโอ้ย
เยอะจังวะไอ้สัตว์
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอาของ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 เอง
เลยเยอะเลยเยอะลงไฟดิกลับลงไฟดิ
นำพนันพี่โจ
ไฟวนไฟ
เลยจ้า
เฮ้ยปีเตอร์มันเพิ่งเข้ามากู
คนที่ไม่ใช่ปืนมาถือไม่ได้หรอเนี่ยศพเหลือเต็มเลยน่ะ
ปีเตอร์มึงไปเอาศพข้างหน้ากูนะ
ไอ้สัตว์กระสุนหมด
เฮ้ยอย่านั่งตีอย่านั่งตีไอ้สัตว์
เตอร์ไปเอาศพผู้หญิง
กลับมาในไฟด้วย
ของผมศพครบ
เลยปุ้มเลยเดี๋ยว
เราบอกนะ
ตีบูติมันมาป่ะน่ะ
อุ้มมาแป๊บแป๊บมาขึ้นมาขึ้นมา
ฮะ ปกติเราเปล่า
เฮ้ยพี่
ดำอ่ะบูติดำ
มาอุ้มศพหน่อยดิพี่ข้างในอ่ะข้างในสองศพอ่ะข้างในสองศพมาเอาหน่อยดิข้างในธนาคารอ่ะมา
มึงมึงจะกลับมากี่โมงวะไอ้ไล่วงนอกอ่ะแม่ง
เข้ามาเขาแคสนะ
ไม่ลงมาชุบอ๋อ
อ๋อมาตายมาตายมาตาย
เกมปกติมันนะปกติปกติ
ปกติปกติเลย
กลมๆอ่ะ
ไอ้ไอ้รถเออได้ละเอาเอามาหน่อย
กลมๆตรงสเตเดียม
จกแล้วตำรวจไม่มาหรอวะถ้าจกอ่ะ
ไม่มาไม่มาตำรวจไม่มาเขตอุ้มตำรวจไม่มาเขตเอ้ยไม่ไม่ไม่มาเขตปล้น
ไอ้เหี้ยเอ้ยห่อหายว่ะเพื่อน
ไม่มีอะไรดูดิรีบกลับมาดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยขี้เลื้อยมึงทำเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
ปกติปกติ
แตกดิไอ้สัตว์
ปืนจับดิที่เหลือ
จับเลย
มาแล้วพี่หลอดพี่หลอด
ศพอาทำสองโยผมนะ
ดีว่ะเพื่อน
เหลือเต็มเลย
ไม่มีใครมีห่อปะ
แล้วแล้วเตรียมห่อเลยไอ้เหี้ยเหลือช่างแม่งอ่ะ
ไอ้ใหม่กูรู้ไอ้ใหม่ใหม่มึงมีห่อใหม่ใหม่ใหม่ขอห่อมึงเพื่อน
ไทยคาดำไทยคาดำไทยคาดำ
ขอยเก้าขอยเก้า
เก้าเก้าขอขอห่อหน่อยดิอุ้ยมันยิงกูหนึ่งหนึ่งสองสามเก้าหนึ่งสองสามเก้า
ไม่รอแล้วไม่รอ
ไม่รอไม่รอ
ขอบคุณครับ
ช่วยช่วยช่วยบับรถเพื่อนหน่อย
พี่พี่เริ่มมีห่อป่ะไอ้เหี้ยห่อห่อผมอยู่รถคันว่ะ
กูบอกแล้ว
รอมันชุบอ๋อ
เอาเอาศพออกเอาศพออก
ยิงเองซ้ำเองอ่ะ
ขึ้นมาเด็กขึ้นมาเด็ก
โดน
ยิงเองซ้ำเองอ่ะโอ้โหควายลั่นว่ะ
มีใครมีห่อไหมในไฟมีใครมีห่อไหม
ไปมาเอาพี่คิมพี่คิมไปไหนพี่
เฮ้ยมันชูบอยิงไว้ยิงไว้ยิงไว้
มันตื่นสองตัวเองมึงห่อออกดิ
จุ่มเดี๋ยวยิงอ่ะ
เป็นห่อมันไม่ตื่นไอ้เหี้ย
ตามตามตามเดี๋ยวยิงให้
สติอะไร
สติสติเพื่อน
เฮ้ยกูโดนยิงไว้กันไว้
มันมีไทยคานอีกคันนึง
แล้วมันจะวิ่งเข้าไปเอาฮอยิงไว้ยิงไว้ยิงไว้
ซ้ำนี้ซ้ำอีกตัวนี้ซ้ำอีกตัวนี้ทางทางกลางเบรกเอาดิกลางเบรกเอาดิใครอยู่นั้นอ่ะ
ยิงไว้ยิงไว้
ผมมีผม
หนูโดนยิงหนูโดนยิงเอาศพเอามาเอาศพจากหนูไปได้ปะ
ระวัง อี เอ็ม พี ทางออกนะ
ไม่แล้วกูห่อมันไปแล้วว่ะไอ้เหี้ย
ก็ออกไปดิ
เกียร์รถเกียร์รถเกียร์รถใหม่อีกรอบเกียร์รถใหม่
มีศพหนึ่งมาเลย
หนึ่งหนึ่งสองสามเก้าเพื่อน
ขอด้วยเมื่อกี้
ไอ้จุงน่ะหนึ่งสองสามเก้า
พี่เก้าพี่เก้าอยู่ไหนพี่เก้าอยู่ไหน
หนึ่งศูนย์ห้าแปด
ผมเหลือศพหนึ่งนะเพื่อนนอนนอน
ห่อเลยจุ้ง
อี เอ็ม พี เนี่ย
อุ้มเรียกอุ้ม
อุ้มมาศพเหลือ
ค่ายทหารพี่คอปเตอร์พี่คอปเตอร์ค่ายทหารพี่ค่ายทหาร
ไม่มีหอไม่มีหอ
อี เอ็ม พี อะไรวะอะไรวะแม่ง
รถหนู
เอ้ยพาไปพาหน่อยได้ปะ
พาไปพาหน่อย
พี่พี่พี่ใครเนี่ยขึ้นมาผมมา
นี่หน่อย
พี่หมูพี่หมูสามห้าสามห้า
มาจุ้งขึ้นมาเลยเอออุ้มอุ้มกับบอสเลยจบจบ
เอาเลย
ไม่ต้องแล้ว
เอาไม่ได้
บอสจะอุ้มไหมครับเออบอส
พี่ใครเนี่ยรถข้างๆเราเนี่ยใครเนี่ย
แม็กดำใครวะ
แม็กดำอ่ะแม็กดำนะ
เอา
ไทยคานดำมันมาแล้วนะมันกลับมาแล้วนะ
ดำมา
พี่หมูพาไปหาที่ซ่อม
เออแต่ไม่มีคนโฟกัสไทยคานมาเลย
ยิงยาวผมมาพี่พี่เอามาหน่อยดิพี่ผมจะซ่อมอ่ะ
เดี๋ยวเราไปบ้านก็ได้มีของมาแล้วที่บ้านอ่ะ
มีมีมี
โหลเพื่อนยังอยู่อยู่ปะเนี่ยไปเพื่อน
มีน้ำส้มไหมวะ
เอาละ